การศึกษาพัฒนาชีวิตให้ทุกคนมีสิทธิ์อยู่ดีกินดี ความรู้มีอยู่ที่นี่ที่โรงเรียนดีประจำตำบล อยู่ใกล้บ้านไปมาสะดวกทั้งครูศิษย์พี่น้องประชาชน ร่วมแรงร่วมใจจนบังเกิดผลเป็นมาตรฐานสากลสถานศึกษาชั้นนำ ทั้งเจ็ดพันตำบลของคนไทยจะก้าวหน้าอีกไกลโดยปฏิรูปการศึกษา
สทิงพระชนูปถัมภ์นั้นล้ำเลิศ จนก่อเกิดสถาบันการศึกษา แหล่งสั่งสมคุณธรรมนำวิชา แหล่งสร้างสรรค์พัฒนา
ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนสทิงพระชนูปถัมภ์ อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา หนึ่งในโรงเรียนดีประจำตำบล ที่ดำเนินการจัดการเรียนรู้มุ่งสู่อาชีพ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกมลชนกสุวรรณแสง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ จะนำท่านชมกระบวนการการจัดการเรียนรู้ เรื่องการเผาถ่านไม้สน เพื่อการมีรายได้ระหว่างเรียน และนี่คือไม้สนเป็นสิ่งสำคัญในการเผาถ่านอย่างที่เห็นค่ะ ก็ยืนอยู่กับที่ปรึกษาโครงการการเผาถ่านไม้สน คุณครูเจริญปิ่นทอง สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อยากทราบว่าการเผาถ่านไม้สนมีที่มาที่ไปอย่างไรคะ
เอ่อการเผาถ่านไม้สนของโรงเรียนสทิงพระชนูปถัมภ์เนื่องจากว่าพื้นที่บริเวณโดยทั่วไปของโรงเรียนสทิงพระชนูปถัมภ์เนี่ยมันเป็นดินทราย ไม่เหมาะกับการปลูกพืชชนิดอื่นแต่ปลูกไม้สนขึ้นดีมากแต่เมื่อถึงฤดูมรสุมลมตะวันออกเนี่ยจะพัดผ่านแรงทำให้ไม้ไม้สนเนี่ยฉีกขาดไปล้มทับอาคารและอาคารประกอบการ อาจจะเป็นอันตรายกับนักเรียน ประกอบกับในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเกิดพายุหมุนพัดผ่านขึ้นมาบริเวณอำเภอสทิงพระ โรงเรียนสทิงพระชนูปถัมภ์ก็คือส่วนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากลมเหล่านี้ก็ทำให้ไม้สนล้มเป็นจำนวนมาก และก็ได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนและส่วนราชการโดยเฉพาะอย่างยิ่งทหารช่างนะครับได้เข้ามา ใช้เลื่อยยนต์ตัดไม้สน แล้วก็กองไว้เป็นจำนวนมากแต่ทางโรงเรียนไม่สามารถจะขายได้เนื่องจากว่า ไม้สนเนี่ยล้มเป็นจำนวนมากในซีกอื่นๆด้วย จึงทำให้ไม้เนี่ยกองแล้วเกิดการผุพัง แล้วก็ร่วมกันปรึกษาหารือนะครับว่าจะทำไงก็ได้จัดทำเตาเผาถ่านขึ้นมา อ่าถ้างั้นเดี๋ยวครูจะพาไปดูการเผาถ่านไม้สนว่าเขามีการเผาถ่านกันอย่างไร ครับนี่คือประธานโครงการนะครับนางสาวปวีณาเอียงประยูรและก็คณะทำงาน
สวัสดีค่ะ เรามาดูขั้นตอนวิธีการเผาถ่านนะคะ เริ่มจากการเลือกไม้ที่จะเผานะคะ นี่เลยค่ะไม้เผามีเส้นผ่าศูนย์กลาง หกถึงแปด นิ้ว ยาวท่อนละ สามสิบถึงสี่สิบ นิ้วนะคะ ส่วนนี้ไม้หมอนไม้รองไม้เผา มีเส้นผ่าศูนย์กลาง สามถึงสี่ นิ้ว และมีความยาวท่อนละ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ ส่วนการนำไม้เข้าเตาเผา เริ่มจากการวางไม้หมอนนี้นะคะ สองถึงสาม ท่อนก่อน แล้วหลังจากนั้นก็นำไม้เผาไปตั้งนะคะ แล้วก็ต้อง ตั้งในแนวตั้งนะคะ เพื่อภายในเตาระบายความร้อนได้ทั่วถึง และตั้งห่างจากเตาพอประมาณนะคะ เพื่อให้อากาศลมภายในเตา ถ่ายเทได้ทั่วถึงนะคะ เสร็จพอหลังจากใส่ไม้เสร็จเราก็ทำการปิดเตาค่ะ แล้วก็ วางท่อแล้วก็ห่อผ้าเย็นทั้งสามด้านของเตาเผานะคะ เพื่อสกัดน้ำส้มควันไม้ แล้วการจุดไฟเผาหน้าเตาตรงนี้นะคะ ก็คือการใช้กิ่งสนแห้งในการเผา นะคะ ใช้เวลาใช้ระยะเวลา สองวันสองคืนในการเผาค่ะ แล้วก็ให้สังเกตนะคะ ว่าถ้ามีควันใสๆบางๆตรงนี้นะคะ ก็สามารถดับไฟหน้าเตาได้เลยค่ะ
นี่คือถ่านที่ได้จากการเผา มีการบรรจุภัณฑ์เพื่อออกจำหน่ายถุงละ สอง กิโลกรัม อยากทราบว่าไม้สนเป็นไม้ที่มีลักษณะเนื้อแข็งมาก เราใช้วิธีการอย่างไรในการตัดคะ
ค่ะ การตัดไม้นะคะ ตัดตามความต้องการค่ะ แล้วก็ต้องเลื่อยขณะที่ยังสดอยู่นะคะ เพราะถ้าปล่อยทิ้งไม่นานมันทำให้เลื่อยเลื่อยได้ยากค่ะ
การเผาถ่านไม้สนให้ได้คุณภาพดีและมีปริมาณมากๆ มีวิธีการอย่างไรคะ
การเผานะคะ คือถ่านที่มีคุณภาพดีก็ต้องเป็นสีดำ มันวาว ติดไฟได้ดีนะคะ แล้วก็ไม่มอดขณะใช้งาน
ค่ะ
ส่วนการเผาถ่านให้ได้ปริมาณมากๆนะคะ ขึ้นอยู่กับการป้อนไฟหน้าเตานะคะ อย่างสม่ำเสมอตลอดระยะเวลา สองวันนะคะ ที่เผาถ่าน ก็จะทำให้ได้ถ่านในปริมาณมากค่ะ
ค่ะ การเผาถ่านไม้สนนอกจากเราได้ถ่านแล้วเรายังมีผลพลอยได้อย่างอื่นอีกบ้างไหมคะ
มีค่ะน้ำส้มควันไม้นะคะ ซึ่งสามารถนำไปใช้ในการเกษตรได้ค่ะ
น้ำส้มควันไม้ที่ได้เรามีการนำไปใช้ประโยชน์อย่างไรได้บ้างคะอาจารย์
สำหรับการสกัดน้ำส้มควันไม้เนี่ยเราได้จากยางไม้โดยเฉพาะไม้สนที่เราทำการเผาถ่าน ยางไม้เหล่านี้ถ้าเมื่อได้รับความร้อนมันก็จะระเหยขึ้นไปพร้อมๆกับควันไฟเมื่อไป พบกับความเย็นนะครับก็จะควบแน่นหยดลงมา แล้วก็มาตกลงในภาชนะที่เราเตรียมไว้ทีนี้เราเอาน้ำส้มควันไม้นั้นมาสกัดในถังเนี้ย ก็ จะได้เป็นน้ำส้มควันไม้ที่อย่างที่เห็นนี้ แล้วก็สามารถนำไปใช้กับพืช ถ้าว่าเป็น เป็นพืชที่กินใบก็จะทำให้ใบเนี่ยมีความสมบูรณ์สวยงามใบแข็ง แต่ถ้าว่าเป็นไม้ยืนต้นก็จะทำให้ ปีดอกออก ออกแตกยอดได้ดี แต่ถ้าว่าลงไปในดินก็จะทำให้ดินเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ รากของพืชสามารถจะแตกได้ดี แต่อย่างไรก็ตามการใช้เนี่ยต้องใช้ในขนาดที่พอเหมาะ
ผลิตภัณฑ์ที่ได้ทางโรงเรียนมีการบริหารจัดการอย่างไรคะท่านผู้อำนวยการ
อ๋อเราได้ส่งเสริมโครงการนี้โดยจัดตั้งชุมนุมเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน
โดยทางโรงเรียนได้มีการดำเนินการอย่างไรบ้างคะ
เราได้จัดทำ ถุงบรรจุผลิตภัณฑ์ที่มีตราของโรงเรียน เพื่อนำผลิตภัณฑ์ก็คือถ่านไม้สนนะครับ ใส่ในบรรจุในถุงบรรจุภัณฑ์นี้ แล้วก็นำไปวางจำหน่ายที่ร้านสหกรณ์โรงเรียน ร้านค้าในชุมชนในตลาดนัด บริเวณใกล้ๆเคียงของโรงเรียน โดยมีกรรมการนักเรียนและก็ สมาชิกชุมนุมส่ง ส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงเป็นผู้จัดจำหน่าย และก็จัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้อำนวยการเอกพล ดำรงจิรัตนากร คุณครูเจริญปิ่นทอง คณะครู และนักเรียนโรงเรียนสทิงพระชนุปถัมภ์ที่ได้นำพวกเราไปดูกระบวนการจัดการเรียนรู้เรื่องการเผาถ่านไม้สน เพื่อการมีรายได้ระหว่างเรียน ขอบคุณค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้อำนวยการ คณะครู และนักเรียนโรงเรียนสทิงพระชนุปถัมภ์ที่ได้สร้างสรรค์กิจกรรมดีๆ ให้นักเรียนมีความรู้และความสามารถในการสร้างอาชีพให้กับตนเอง